สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระนามเดิมหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดพระราชทานนามสิริกิติ์มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งราชสกุลกิติยากร
วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเวลาหกนาฬิกา
ทรงพบรักกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สมเด็จพระเจ้าชีวิตพระองค์เจ้าณฉัตรมงคลทรงพาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์
และทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรส
กิติยากร
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
เข้าเฝ้ากรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร
ต่อมาวันที่ห้าพฤษภาคม
ลงชื่อในสมุดทะเบียน
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทรงได้รับการเฉลิมพระยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
ทรงสวมสายสร้อยตราจักรี แด่สมเด็จพระราชินี
ต่อมาเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จออกทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ภายหลังได้ทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทรงเจิมและพระราชทานเครื่องราช
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชธิดาและพระราชโอรสสี่พระองค์ตามลำดับคือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ทรงมีบทบาทสำคัญผู้ทรงอภิบาลพระราชโอรสและพระราชธิดาอย่างใกล้ชิด ทรงเป็นแบบอย่างในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทำให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาทจนเป็นที่ประจักษ์ส่งผลให้พสกนิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทยและในฐานะคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจทั้งหลายไปได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริเริ่มโครงการต่างๆเช่นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่โครงการฟาร์มตัวอย่างโครงการป่ารักน้ำและโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงเป็นต้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนซึ่งโครงการพระราชดำริเหล่านั้นได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประกาศเฉลิมพระนามาภิไธยตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระราชดำริด้วยพระราชหฤทัยประกอบด้วยพระกตัญญูกตเวทิตาระลึกถึงพระเดชพระคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนี